ขอแนะนำเครื่องตัดสติกเกอร์ทีเน็ตรุ่นใหม่ล่าสุดมีให้เลือกหลากหลายแบบเหมาะกับการใช้งานของท่านหน้ากว้าง74เซนติเมตรม30และกกเมตร6กเหมาะกับการเคลื่อนย้ายไปทำงานนอกสถานที่และในสถานที่เป็นที่นิยมใช้สำหรับหน่วยงานราชการโรงเรียนและลานป้ายทั่วไปขอแนะนำเครื่องตัดสติกเกอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทีเน็ต ด้วยกล้อง CCD ที่มาพร้อมกับคุณลักษณะ4อย่างการออกแบบตัวเครื่องอย่างมีสไตล์มากับรูปลักษณ์ใหม่ให้ความรู้สึกมั่นคงน่าเชื่อถือและนำไปใช้พร้อมมีไฟสัญลักษณ์ LED ของหัวตัดและตัวเครื่องมาพร้อมกับคุณภาพการตัดด้วยชุดหัวตัดใหม่ล่าสุดจากทีมิที่พัฒนาหัวจับใบมีดใหม่และใบมีดใหม่ พื่อคุณภาพในการตัดที่ดียิ่งขึ้นทำงานได้หลากหลายขึ้นมีแรงกดที่เพิ่มขึ้นสามารถสั่งตัดซ้ำและสั่งตัดปุกสามารถใช้ตัดกับวัสดุได้หลากหลายขึ้นสามารถตัดงานได้กว้างจากขนาดจริงของตัวเครื่องสาเหตุที่หลายคนเลือกใช้เครื่องตัดทีน็ตเพราะเป็นเครื่องตัดที่ใช้งานง่ายเหมาะสำหรับโรงเรียนร้านค้าธุรกิจและร้านใต้ทั่วไป ใช้กับงานใดคัดฉลาดสินค้างานป้ายหน้าร้านงานตัดสติกเกอร์งานกราฟิกติดรถงานรีดที่ทันเฟอร์สำหรับติดเสือ้อมีพร้อมทุกอย่างสำหรับคุณในการเริ่มในการตัดสติกเกอร์ขอแนะนำเทเน็ตรุ่นใหม่ล่าสุดครับผม